ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่นลิน วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้า วิ่งรูดสี่กับห้า เจาะสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ชุดสามตัว แปดเก้าห้า แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูดสี่กับห้า เจาะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ชุดสามตัว สามห้าสี่ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดหนึ่งกับสอง เจาะสองเจ็ด สองแปด สองเก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ และหนึ่งห้า ชุดสามตัว สองศูนย์หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลิน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ